ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดนครนายกประกาศชุมชนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา เรื่องนโยบายสาธารณธรรมนูญชุมชน โครงการชุมชนนครนายกไม่แบ่งไม่ขายบุหรี่ให้เยาวชน อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พศสองห้าหกศูนย์ ที่ห้องประชุมโรงเรียนเหลียนหัว เขตเทศบาลเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก นายวิโรจน์ แซ่เอียบ ประธานชุมชนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการชุมชน ตัวแทนผู้ประกอบการร้านค้าชุมชน โดยมีนางวิไลวรรณ ทับทิมทอง เจ้าของโครงการ และเลขานุการชุมชนกล่าวรายงานถึงพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พศสองห้าหกศูนย์ โดยเครือข่ายมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับคณะกรรมการชุมชนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หน่วยงานภาครัฐ สถานประกอบการสถานศึกษา ประชาชนในพื้นที่ชุมชน ร่วมสร้างความตระหนักเรื่องของพิษภัยและรู้ทันกลยุทธ์ของผู้ค้า เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ดำเนินการไปตามกฎหมายโดยกำหนดประกาศเป็นธรรมนูญชุมชนในพื้นที่ให้เป็นที่ยอมรับและให้ความร่วมมือ โดยมีการลงนามในบันทึกความร่วมมือระหว่างคณะกรรมการชุมชน ผู้ประกอบการ ร้านค้าในพื้นที่ชุมชน ทั้งนี้เพื่อมุ่งเน้นการลดการเกิดนักสูบหน้าใหม่ โดยยึดกฎกติกาที่ร่วมกันตามบันทึก และช่วยกันสอดส่องดูแลเยาวชน ไม่ให้เยาวชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่และยาเสพติดที่เป็นภัยต่อสุขภาพ สำหรับธรรมนูญชุมชนของชุมชนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาฉบับนี้ ถือเป็นฉบับแรกของชุมชนที่ได้มีการประกาศชุมชนอย่างเป็นทางการ และจะร่วมด้วยช่วยกัน รักษาธรรมนูญฉบับนี้ให้บังเกิดผลดีต่อสังคมต่อไป ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด